สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้รายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับเรามาเรียนรู้นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมต่างๆทัศนศิลป์จะเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอะไรบ้างชนชาติใดบ้างนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับ นักเรียนครับดูตัวชี้วัดก่อนนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าในวันนี้รู้เกี่ยวกับอะไรจะต้องขมวดปมอะไรที่เป็นความคิดรวบยอดนะครับข้อที่หนึ่งครับนักเรียนจะต้องวิเคราะห์นะครับและเปรียบเทียบนะครับงานทัศนศิลป์ในรูปแบบทั้งตะวันออกและรูปแบบตะวันตกนะครับข้อที่สองครับอภิปรายเกี่ยวกับอิทธิพลของวัฒนธรรมนะครับระหว่างประเทศที่มีผลนะครับต่องานทัศนศิลป์ในสังคมครับ ต่อมานะครับผังสาระการเรียนรู้นะครับทัศนศิลป์ในวัฒนธรรมต่างๆนะครับเราขอแบ่งนะครับเป็นสองฝั่งด้วยกันก็คือฝั่งแรกศิลปะตะวันตกครับอีกฝั่งหนึ่งคือศิลปะตะวันออกนั่นเองครับ นักเรียนเห็นภาพทั้งสี่ภาพนี้ใช่ไหมครับอยากให้นักเรียนนะครับสังเกตภาพนะครับและร่วมกันนะครับพิจารณานะครับทั้งสี่ภาพนี้นะครับว่ามีความเกี่ยวข้องกับงานทัศนศิลป์ได้อย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าแต่ว่าอย่าเพิ่งตอบนะครับขอให้เก็บนะครับความคิดคำตอบของนักเรียนนะครับไว้ในใจก่อนนะครับและเดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะครับว่าเกี่ยวข้องกับงานทัศนศิลป์อย่างไรนะครับกับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เรามาดูดีกว่านะครับว่าแต่ละภาพนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้างเนาะนะครับ ถ้าสังเกตนะครับภาพเมื่อสักครู่จะเกี่ยวข้องกับศิลปะตะวันตกนั่นเองนะครับแต่จะเป็นตะวันตกอย่างไรและมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับขอเริ่มศิลปะสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก่อนนะครับศิลปะสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับมีมากมายเลยนะครับขอเริ่มที่ยุคที่เก่าที่สุดที่นักเรียนควรรู้นะครับก็คือยุคหินนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ยุคหินธรรมดาครับมันมีหลายยุคหินนะครับตอนนี้ขอให้นักเรียนทำความรู้จักกับยุคหินเก่าก่อนนะครับยุคหินเก่านี้นะครับประมาณหนึ่งล้านนะครับถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อนคริสตกาลนั่นเองครับมนุษย์หินเก่าในทวีปยุโรปนะครับมีวิวัฒนาการนะครับอย่างรวดเร็วนะครับในภูมิภาคอื่นๆเลยนะครับถือว่าเป็นวิวัฒนาการที่เร็วกว่ามนุษย์ในยุคอื่นๆในภูมิภาคต่างๆนะครับเนื่องจากพบหลักฐานงานศิลปะนะครับในด้านประติมากรรมที่สำคัญคือ ภาพจำหลักสตรีนะครับหรือที่มักเรียกว่าวีนัสแห่งวิลเลนดอร์ฟนั่นเองนะครับถูกค้นพบในประเทศออสเตรียนะครับสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับด้านจิตรกรรมครับพบภาพเขียนนะครับเลียนแบบธรรมชาติซึ่งปรากฏนะครับอยู่บนผนังอันตามิล่านะครับรูปด้านข้างนี้นะครับรูปด้านข้างนี้คือรูปงานประติมากรรมที่ชื่อว่าวีนัสแห่งวิลเลนดอร์ฟนะครับถ้าสังเกตนะครับรูปของวีนัสนี้จะอวบอ้วนนั่นเองนะครับแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ครับและถ้ำลาสโกนะครับเมื่อกี้ที่พบงานจิตรกรรมนะครับซึ่งอยู่ระหว่างแม่น้ำดอร์ดอนนะครับประเทศฝรั่งเศสเทือกเขาฟิเลนิสประเทศสเปนนะครับนักโบราณคดีนะครับสันนิษฐานว่าภาพเขียนที่ปรากฏนะครับอาจเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมความเชื่อนะครับอีกทั้งยังเป็นการแสดงฝีมือในการล่าสัตว์อีกด้วยนะครับหรือหรือเพื่อเป็นการบันทึกเหตุการณ์สำคัญในช่วงยุคนั้นสมัยนั้นนะครับและวาดภาพนะครับเพื่อประดับตกแต่งให้สวยงามนี่ก็เป็นการสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์นะครับจากการค้นพบงานประติมากรรมและงานจิตรกรรมนั่นเองครับต่อมานะครับเป็นยุคหินกลางแล้วนะครับประมาณ หนึ่งหมื่น ปีลงมานะครับก่อนคริสตกาลนั่นเองครับมนุษย์ในยุคหินนี้นะครับเริ่มที่จะรู้จักการนำไฟนะครับมาประกอบอาหารและสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายครับในยุคนี้นะครับงานศิลปะด้านประติมากรรมเนี่ยนะครับจะทำด้วยหินและงาช้างนะครับและงานด้านจิตรกรรมเนี่ยนะครับซึ่งพบตามหน้าผานะครับไม่ใช่เขียนในถ้ำแล้วนะครับมีการวาดภาพคนสัตว์แสดงถึงการดำรงชีวิตอยู่นะครับภาพด้านข้างก็เป็นงานจิตรกรรมบนหน้าผานะครับเห็นไหมครับว่ามีรูปมนุษย์เหมือนเป็นรูปก้างปลาเด็กๆเคยวาดใช่ไหมครับสมัยตอนอยู่ประถมอนุบาลนะครับแล้วก็มีรูปวัวตัวใหญ่นะครับสันนิษฐานว่าเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนั่นเองครับ ต่อมานะครับคือยุคหินใหม่ครับยุคหินใหม่นะครับประมาณ แปดพัน ปีนะครับก่อนคริสตกาลนั่นเองครับมนุษย์ในยุคนี้นะครับรู้จักการตั้งถิ่นฐานนะครับเป็นหลักแหล่งแล้วนะครับแต่ละแหล่งนะครับมีพัฒนาการและความเจริญซึ่งแตกต่างกันไปตามแหล่งที่อยู่นั้นๆครับบางแหล่งนะครับเริ่มนะครับมีการนำโลหะทองแดงสำริดมาหลอมนะครับเพื่อทำอาวุธและเครื่องมือเครื่องใช้แล้วนะครับในยุคหินใหม่นี้ซึ่งงานศิลปะในยุคสมัยนี้นะครับมีลวดลายเกี่ยวข้องกับเลขาคณิตและรูปสัญลักษณ์ปรากฏอยู่นะครับรูปเลขาคณิตสร้างง่ายใช่ไหมครับจึงเป็นรูปเริ่มต้นนะครับที่เขาเริ่มนำมาใช้นะครับด้านงานจิตรกรรมซึ่งปรากฏอยู่บนงานประติมากรรมในยุคนี้นะครับมีเกี่ยวกับความเชื่อของมนุษย์ด้วยนะครับดังเห็นจากนะครับงานของกองหินที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งอยู่ในยุคหินใหม่ตั้งแต่ แปดพัน ปีก่อนคริสตกาลนั่นเองครับเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะครับมีมากขึ้นในยุคสมัยนี้นะครับพบหลักฐานนะครับเกี่ยวกับภาชนะใส่อาหารและเครื่องประดับที่มีลวดลายคล้ายกับขดน้ำนะครับวนเป็นขดน้ำที่วนๆตามเลขาคณิตนะครับถูกฝังไว้พร้อมกับเครื่องใช้อื่นๆนะครับในหลุมฝังศพของผู้ตายนะครับแสดงให้เห็นถึงความเชื่อเกี่ยวข้องกับการนำสิ่งของ ไปใช้ในโลกของวิญญาณนั่นเองครับในยุคหินใหม่นี้นะครับมีการค้นพบอนุสรณ์ซึ่งสร้างด้วยหินแท่งใหญ่ซึ่งยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้นะครับว่าสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ใดนะครับโดยนักโบราณคดีนะครับสันนิษฐานว่าอาจเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมสนามกีฬาหรืออาจเป็นเครื่องมือนะครับในการคำนวณทางดาราศาสตร์ในยุคสมัยนั้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับยุคต่อมานะครับต่อจากยุคหินเนี่ยนะครับเรามาทำความรู้จักกับยุคโลหะกันดีกว่านะครับยุคโลหะนี้นะครับประมาณ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลนั่นเองครับในยุคนี้นะครับมนุษย์พัฒนานะครับเทคโนโลยีได้สูงขึ้นแล้วนะครับรู้จักการนำแร่โลหะต่างๆนะครับเช่นอะไรบ้างครับเช่นทองแดงนะครับดีบุกนะครับและเหล็กมาหลอมนะครับเพื่อเป็นการประดิษฐ์เครื่องมือนะครับเครื่องใช้นะครับตลอดจนอาวุธต่างๆนะครับงานศิลปะในช่วงเวลานี้นะครับมีพัฒนาการนะครับและการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับจุดมุ่งเน้นนะครับเพื่อสร้างงานประเภทการตกแต่งลงบนภาชนะนะครับเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับต่างๆนะครับมากกว่าการสร้างงานจิตรกรรมฝาผนังเหมือนในยุคหินก่อนๆแล้วนะครับ ในยุคโลหะนี้นะครับงานด้านประติมากรรมครับมีการนำโลหะมาใช้ควบคู่ไปกับวัสดุอื่นๆด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นครับไม้หินดินงาช้างเขาสัตว์แต่นะครับยังคงรูปแบบคล้ายกับมนุษย์ยุคหินอยู่นะครับซึ่งสะท้อนถึงความเชื่ออันลี้ลับทางปรากฏการณ์ธรรมชาติแล้วเกี่ยวข้องกับภูตผีปีศาจด้วยนะครับต่อมาครับได้มีการพัฒนามาสู่ศาสนาปรัชญาและศิลปะในสาขาต่างๆโดยวิวัฒนาการและความรู้ความคิดของมนุษย์ที่สูงขึ้นครับอย่างเช่นรูปด้านข้างนะครับคืออาวุธโลหะนะครับซึ่งผลิตนะครับจากเหล็กเราค้นพบในประเทศฝรั่งเศสนะครับมีอายุประมาณ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลนั่นเองครับ อ่านักเรียนครับจากการเรียนเมื่อสักครู่นะครับเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับคุณครูนะครับมีคำถามนะครับให้นักเรียนร่วมกันคิดร่วมกันตอบนะครับแต่คำถามนี้ครับมีเวลาจำกัดนะครับเป็นคำถามสามวินาทีนะครับถ้าใครตอบได้นะครับถือว่าเมื่อกี้นี้เรียนแล้วรู้เรื่องนะครับสุดยอดมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกดีกว่านะครับคำถามครับข้อที่หนึ่งนะครับศิลปะตะวันตกในสมัยโบราณนี้นะครับส่วนใหญ่มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องใดสามวิครับ เฉลยนะครับคือเกี่ยวกับการดำรงชีวิตการบูชาเทพเจ้านะครับต่อไปครับคำถามข้อต่อมาดีกว่าเนาะหลายคนตอบได้เมื่อกี้ลองซิว่าคำถามสามวิข้อต่อมาตอบได้ไหมเอ่ยนะครับคำถามครับอยากถามนักเรียนนะครับคิดว่าหลักฐานทางศิลปะยุคก่อนประวัติศาสตร์คือสิ่งใดสามวิครับ อ่าเฉลยครับเครื่องมือเครื่องใช้ในการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับขอชื่นชมนะครับทุกคนที่ตอบเลยถูกนะครับถูกหมดทุกคนเลยนะครับถือว่าเก่งมากนะครับเรียนแล้วได้ความรู้แล้วนะครับยังมีสตินะครับในการพัฒนาการคิดตอบคำถามของครูได้ถูกต้องต้องขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อมาครับเรามาทำการสรุปความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศิลปะสมัยก่อนประวัติศาสตร์กันดีกว่านะครับว่าแต่ละยุคนะครับจุดเด่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับขอเริ่มจากยุคหินเก่านะครับยุคหินเก่าภาพเขียนที่ปรากฏนะครับอาจเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมการแสดงฝีมือการล่าสัตว์นะครับหรือเพื่อบันทึกเหตุการณ์สำคัญนะครับต่อมาครับยุคหินกลางนะครับงานศิลปะด้านประติมากรรมนะครับจะทำด้วยหินและงาช้างนะครับงานด้านจิตรกรรมนะครับมีทั้งภาพวาดคนสัตว์แสดงถึงการดำรงชีวิตประจำวันนะครับยุคหินใหม่ครับงานศิลปะมีลวดลายเกี่ยวกับเลขาคณิตนะครับเป็นเลขาคณิตง่ายๆนะและรูปสัญลักษณ์ปรากฏอยู่นะครับมนุษย์เริ่มมีความเชื่อในโลกของวิญญาณมากขึ้นแล้วนะครับต่อมาครับคือยุคโลหะนั่นเองครับยุคสุดท้ายในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับยุคโลหะนี้นะครับมนุษย์สามารถพัฒนาเทคโนโลยีนะครับได้สูงขึ้นแล้วนะครับรู้จักนะครับนำแร่โลหะต่างๆนะครับมาหลอมนะครับเพื่อประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธต่างๆนะครับนี่ก็เป็นการสรุปนะครับศิลปะก่อนสมัยประวัติศาสตร์นั่นเองครับนักเรียนครับเหนื่อยหรือยังเอ่ยไหนขอดูมือคนที่ยังไม่เหนื่อยหน่อยครับอ่ายกทุกคนเลยนะครับเรามาทำชิ้นงานดีกว่านะครับเพื่อกระชับความเข้าใจของนักเรียนให้มากยิ่งขึ้นนะครับครูอยากให้นักเรียนนะครับช่วยกันนะครับวิเคราะห์ว่าผลงานศิลปกรรมในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับมีลักษณะอย่างไรนะครับและส่งผลต่อผลงานศิลปกรรมนะครับในปัจจุบันอย่างไรบ้างนะครับลงในแผนภาพความคิดที่กำหนดให้นี้นะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายนะครับด้านหนึ่งครับที่เป็นกรอบนะครับสีส้มพื้นด้านในเป็นสีขาวนะครับเขียนว่าลักษณะของงานศิลปกรรมในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับนักเรียนก็เขียนมานะครับว่าลักษณะงานศิลปกรรมในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วต่อมาครับส่งผลอย่างไรนะครับต่องานศิลปกรรมในปัจจุบันนะครับให้นักเรียนนะครับถ่ายทอดนะครับความคิดของนักเรียนนะครับจากการวิเคราะห์นะครับเขียนด้วยตัวบรรจงนะครับเพื่อที่เรานะครับจะได้อ่านออกหรือแบ่งปันเพื่อนๆให้ช่วยกันอ่านช่วยกันเขียนนะครับจะได้มีข้อมูลที่แน่นและถูกต้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ขอสรุปนะครับหลักการหลังการปฏิบัติงานนะครับหลังการหลังการปฏิบัติงานนะครับงานศิลปะสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับเริ่มเป็นงานศิลปกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ทั้งในการล่าสัตว์เพื่อการดำรงชีวิตการวาดภาพฝาผนังเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวในชีวิตประจำวันนะครับนักเรียนน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นจากการทำงานเมื่อสักครู่นะครับเห็นงานของหลายคนดีมากเลยเชื่อว่าการสรุปหลักการนี้จะทำให้พวกเรานะครับชัดเจนในความรู้เรื่องนี้มากยิ่งขึ้นครับ นักเรียนครับจากการทำชิ้นงานเมื่อสักครู่นะครับในเรื่องศิลปะตะวันตกสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับครูนะครับจะให้นักเรียนนะครับออกมานำเสนอผลงานของตนเองนะครับจากการวิเคราะห์และถ่ายทอดเป็นงานเขียนเรามานำเสนอนะครับว่างานของเราที่เขียนเป็นอย่างไรบ้างเหมือนหรือแตกต่างจากเพื่อนอย่างไรเพื่อที่นะครับจะนำความคิดของคนอื่นมาพัฒนากระบวนการคิดและกระบวนการเขียนของเรานะครับให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับเรานะครับจะไม่จำกัดการเรียนรู้อยู่แต่เพียงในห้องเรียนนะครับลองดูสิครับโพสต์สิ่งที่นักเรียนนะครับได้วิเคราะห์นะครับลงไปใน Facebook Instagram นะครับหรือ Twitter นะครับแล้วแลกเปลี่ยนนะครับกับเพื่อนต่างโรงเรียนเพื่อนต่างห้องนะครับหรือบุคคลทั่วไปนะครับลองดูซิว่าจะมีเรื่องราวเนื้อหาหรือมุมมองอื่นๆหรือเปล่านะครับเพื่อที่นักเรียนนะครับจะได้เห็นมุมมองต่างๆอันหลากหลายแล้วเรานะครับจะได้เอามุมมองเหล่านั้นมาพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับในวันนี้ขอขอบคุณนะครับนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกกับครูธเนศ ดิ้นสกุลได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ